ครับวันนี้เป็นการแถลงข่าว ประจำวันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อภิชาติสบู่แก้วครับ
ท่านสื่อมวลชน พี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกท่านครับผมขออนุญาตรายงานสถานการณ์ณวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับสถานการณ์ของจังหวัดเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นมาคือวันที่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นมานะครับเราพบ เจ็ดสิบเอ็ด ราย วันที่ สอง สามสิบแปด สาม พบ สี่สิบแปด หกสิบสาม ห้าสิบสี่ สามสิบสอง เจ็ดสิบสอง ห้าสิบเจ็ด และเมื่อวานนี้พบ หกสิบเจ็ด เออและและวันนี้พบ หกสิบเจ็ด ครับ หกสิบเจ็ด รายนะครับ เป็นคนในพื้นที่ หมายความว่าเราพบว่ามีการติดเชื้อในพื้นที่หนึ่งรายนะครับ นอกนั้นก็เป็นการเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับโดยเป็นผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล สิบเอ็ด ราย อยู่แคมป์คนงาน สาม ราย แล้วก็อื่นๆอีก ห้าสิบสาม รายครับ ปัจจุบันเราก็มีผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ราย เป็นผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะครับ หายป่วยแล้ว เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ราย เสียชีวิตสะสมนะครับ อยู่ที่ สี่ รายเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เรายังคงติดตาม ผู้ป่วยสัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ อยู่ สามร้อยเก้าสิบเก้า รายครับ วันนี้หายป่วยกลับบ้าน ยี่สิบ รายครับ เป็นอำเภอเมือง สอง ราย นาด้วง หนึ่ง ราย เชียงคาน สาม ราย ปากชม หนึ่ง ราย ด่านซ้าย แปด ราย วังสะพุง สอง ราย และก็อำเภอภูหลวง สาม รายครับ จำนวนทั้งสิ้น หกสิบสาม รายเนี่ย หกสิบเจ็ด รายเนี่ยนะครับ ก็ รับ รักษาผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนจากต่างจังหวัดนะครับ โดยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเลย หนึ่ง ราย รักษาที่ภูกระดึง สาม ราย เอราวัณ สาม รายครับ เรา มีรายละเอียดของการเดินทางมาจากต่างจังหวัดทั้ง หกสิบหก รายนะครับ ก็คือมากที่สุดก็เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ยี่สิบห้า รายครับ ฉะเชิงเทรา หก ราย ชลบุรี เก้า ราย นครปฐม ห้า ราย โคราช หนึ่ง ราย ปทุมธานี สาม ราย ปราจีน หนึ่ง ราย อยุธยา หนึ่ง ราย ระยอง สาม ราย สมุทรปราการ หก ราย สมุทรสาคร ห้า ราย และกำแพงเพชร หนึ่ง รายครับ ทั้ง หกสิบหก ราย ผมขออนุญาตไม่นำกล่าวถึงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าเป็นการเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ครับ สำหรับผู้ป่วยนะครับ ที่ยังรักษาตัวอยู่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด รายเนี่ยเรามีรายละเอียดให้ทราบดังนี้นะครับ ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยโดยไม่มีปอดอักเสบนะครับอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสี่ รายนะครับมีปอดอักเสบแต่ไม่รุนแรง สองร้อยยี่สิบห้า ราย มีปอดอักเสบรุนแรงแต่ไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ยี่สิบสอง รายแล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจ ห้า ราย นะครับ สถิติผู้ป่วยในแต่ละวันนะก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าดูแล้วรายสัปดาห์สามสัปดาห์นะครับก็ ที่ผ่านมาก็อยู่ในระดับที่สูงนะครับก็มาลุ้นว่าสัปดาห์นี้เราก็จะสามารถช่วยกัน กดตัวเลขให้ลดลงได้ไหมนะครับ สำหรับสถานการณ์การใช้เตียงนะครับ เราก็มีโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามแล้วก็ศูนย์โควิดชุมชนนะครับโดยโรงพยาบาล มีจำนวนเตียงทั้งสิ้น เก้าร้อยหกสิบเก้า เตียงใช้ไป หกร้อยสิบเก้า เตียงเหลือเตียงว่างอยู่ สามร้อยห้าสิบ เตียงนะครับนั่นหมายถึง รวมทั้งผู้ป่วยโควิดและผู้ป่วยทั่วไปนะครับโรงพยาบาลสนามเรามีจำนวน หก แห่งครับมีเตียงทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เตียงใช้ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เตียงก็คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังมีเตียงว่างอยู่ สองร้อยแปดสิบ เตียงนะครับประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน ซี ไอ หรือศูนย์โควิดชุมชนนะครับเรามีเตียง หนึ่งพันสี่ร้อยแปด เตียง ใช้ไป สามร้อยสามสิบเก้า เตียงนะครับประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังเหลือเตียงอยู่ หนึ่งพัน หกสิบเก้า เตียงก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสิ้นเรามีเตียงอยู่ สองพันแปดร้อยสี่สิบแปด เตียงนะครับ ใช้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เตียงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เหลือเตียงที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องอยู่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เตียงก็คือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการฉีดวัคซีนนะครับจังหวัดเลยนะครับ ฉีดได้จำนวนสูงพอสมควรนะครับโดยเราฉีดเข็มที่หนึ่งประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดหมื่น เศษนะครับเข็มที่สองก็ประมาณเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สองหมื่น เศษรวมแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสิบสอง โดสนะครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับเราใช้ฤกษ์ดีก็คือเราเริ่มฉีด แปดโมงของเขตสุขภาพที่แปดนะครับ เราฉีดกลุ่มเป้าหมายของเราทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสิบสอง โดสนะครับโดยเป็นเข็มหนึ่ง สองร้อยสี่สิบ โดสเข็มสอง สามสิบเจ็ด โดสแล้วก็เข็มสาม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า โดสโดยกลุ่มเป้าหมายของเราก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้าทั้งสิ้น
หน่วยขออนุญาตชี้แจงเรื่องที่เป็นประเด็นทางสื่อโซเชียลดังนี้นะครับ กำลังพลนายนี้ชื่อสิบเอกนพดลมณีชื่นนะครับ ปัจจุบันเป็นนายสิบพยาบาลนะครับ ประจำหมวดพลเสนารักษ์นะครับ โรงพยาบาลค่ายสี่สองรักษ์นะครับ จริงนะครับ ปฏิบัติหน้าที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลค่ายสี่สองรักษ์นะครับ เอ่อเดิมเนี่ยกำลังพลนายนี้นะครับ ได้ไปจองวัคซีนโมเดอร์นาไว้นะครับ ซึ่งมีกำหนดจะรับวัคซีนในเดือนตุลาคม หกสี่ นี้ครับ แต่ด้วยสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด รวมถึงโรงพยาบาลค่ายสี่สองรัก ปัจจุบันได้รับผู้ป่วยยืนยันโควิด รับไว้ที่โรงพยาบาลแล้วหนึ่งรายนะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม หกสี่ นะครับ รวมไปถึงด้วยความห่วงใยสุขภาพของกำลังพลสายแพทย์นะครับ ของผู้บังคับบัญชานะครับ ให้กำลังพลสายแพทย์ได้รับวัคซีนทุกนายนะครับ หน่วยจึงได้ส่งรายชื่อของกำลังพลนายนี้นะครับ เพื่อไปรับวัคซีน ไฟเซอร์นะครับ ตามเงื่อนไขของทางสาธารณสุขกำหนดนะครับ ก็แต่ด้วยความอาจจะดีใจหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการของกำลังพลนายนี้นะครับ จนโพสต์ทำให้เกิด ทำให้ประชาชนหรือสื่อโซเชียลนะครับ เข้าใจคลาดเคลื่อนไปนะครับ ก็หน่วยจึงขอชี้แจงข้อมูลและข้อเท็จจริงให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบดังนี้ครับ